บ่ต้องไปเว้านะธรรมดา มาพี่น้องสิพาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้า รอบนี้เป็นรอบของหน่อไม้ดองอีกแล้วจ้า แกก็สิเฮ็ดแกงป่าหน่อไม้ดอง ใส่ปลาดุกจ้า ตำเครื่องแกงไว้ ก็บ่แม่นเครื่องแกงหรอกพี่น้อง เครื่องตะไคร้ หอมแดงเขานี่แหล้ว ตอนนี้เขาก็สิ ร่วนให้มันหอมๆกัน มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดแล้วพี่น้อง อากาศก็อยากเอาจักหน่อย ฝนตก อยู่เมื่อคืนหังน้ำบ่ค่อยขังในหน้าปานใด แยกสิขัวให้หอมๆกัน ฮ้อนแล้วอาบน้ำตะเช้าเรียบร้อยแล้ว เตรียมท่าจะกินข้าวเท่าไหร่จ้า แกงปลาดุกพี่น้องจ้า บ่ได้หั่นอีกว่ะ มันเป็นนั่น หั่นมาจากตลาดแล้วก็ได้ใส่กระทะน้อยเอา กระทะใหญ่ตาเพิ่นผัด ตาเพิ่นผัดอันผักเพิ่น หยอดน้ำปลาลงนิดนึง ใส่อันนี้จักน้อย เอา แป้งสั้นสิ
อืม
ทาไปเรื่อยๆ ขากล้องกะหักพี่น้องเอ้ย จะให้ลูกไส้ละ ทายให้ให้
เขตแบบ
จะได้สั่งซื้อว่า ขากล้องเนี่ยใส่เกลือเล็กน้อยเอาจักน้อยก็ เพราะว่ากันบ่กลมกล่อมกันมันก็บ่แซ่บเนาะ จ้า เฮ็ดกับข้าวอยู่
สันดานหมามีปากมาเลยบักห่านี่
ทำกับข้าวอยู่จ้า ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นแม่บ่ล่ะ เห็นบ่ ล้างแล้วก็แช่ไว้ น้ำไปดอง เรียบร้อย ยายยังตะผงชูรสบ้านใส่ ได้จักกะที่เราเสีย
ห้านาทีห้านาที
หลายครับ หาละที่แล้วบ่
ห้านาทีแล้ว
โอ้ ส่ำนี้ละก่อนสักก่อนจ้า ถ้าเบิ่งตอนต่อไปจ้า ครับ